ข้อตกลงธัญพืชก็น่าจะมีผลกลับมาบังคับใช้อีกครั้งนะคะเพื่อที่จะให้ส่งออกธัญพืชจากท่าเรือที่ทะเลดำของยูเครนออกสู่ตลาดโลกได้หลังจากเมื่อ2วันที่ผ่านมารัสเซียประกาศว่าจะถอนตัวจากข้อตกลงเพราะเกิดเหตุโจมตีบริเวณท่าเรือซึ่งรัสเซียเป็นเรือของรัสเซียที่ถูกผลกระทบนะคะรัสเซียเองขอบคุณทั้งสหประชาชาติและตุรกีที่ช่วยไกล่เกลี่ยสถานการณ์และกลับท่าทีเข้าร่วมข้อตกลงในที่สุดค่ะ สำนักข่าว RT ของรัสเซียรายงานว่ารัสเซียกลับเข้าร่วมข้อตกลงอีกครั้งซึ่งมีตุรกีและสหประชาชาติเป็นคนกลางในการพูดคุย เพื่อหาทางให้การส่งออกธัญพืชจากยูเครนผ่านทะเลดำเกิดขึ้นต่อไป รัสเซียประกาศเปลี่ยนท่าทีเมื่อสักครู่นี้นะคะจากรายงานที่ออกมาจากที่ก่อนหน้านี้ระบุว่าจะถอนตัวจากข้อตกลง รัสเซียระบุว่าได้รับคำมั่นจากยูเครนว่าจะไม่ใช้เส้นทางส่งออกที่รัสเซียยอมเปิดทางเพื่อจุดประสงค์ทางทหาร สัปดาห์ที่แล้วรัสเซียประกาศถอนตัวจากข้อตกลงหลังจากกองทัพรัสเซียกล่าวหาว่า โดรนของยูเครนโจมตีระเบียงการส่งออกบริเวณเมืองท่าเซวาสโตโพล แถลงการที่ออกโดยกระทรวงกลาโหมของรัสเซีย ขอบคุณสหประชาชาติและตุรกีที่ช่วยให้ยูเครนยอมเขียนหลักประกันเป็นลายลักษณ์อักษร โฆษกกระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุเรื่องนี้ค่ะ
Благодаря участию Организации Объединенных Наций, а также содействию Турции, удалось получить необходимые письменные гарантии со стороны Украины о неиспользовании гуманитарного коридора и украинских портов, определенных в интересах вывоза сельскохозяйственной продукции для ведения боевых действий против Российской Федерации.
ข้อตกลงธัญพืชมีจุดเริ่มต้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งที่จริงก็คือข้อตกลง3ฝ่าย2ฉบับโดยทำระหว่าง UN ตุรกีและรัสเซียกับยูเครนโดยแยกฉบับกันนะคะ ประธานาธิบดีตุรกีระบุว่า ก่อนหน้าก็ได้คุยกับผู้นำรัสเซียและได้ยกหูโทรศัพท์หารือกับรัฐมนตรีของตุรกีและเชื่อมั่นว่ารัสเซียจะกลับมาร่วมข้อตกลงนี้
Putin'le dün yaptığımız görüşme üzerine Rusya Savunma Bakanı Sayın Şoygu, Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar'ı arayarak bugün saat 12'den itibaren tahıl sevkiyatının eskiden planlandığı gibi devam edeceğini bildirdi.
กลางดึกเมื่อคืนนี้ตามเวลา ที่กรุงเคียฟประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซ
Для Росії загострення світову
เลนสกี้แห่งยูเครนได้
продовольчу кризу. Це очевидні докази того, що Росія й надалі протиставлятиме себе усій
สื่อสารกับ ประชาชนทางวิดีโอ และพูดถึงความ จำเป็นว่าน่าจะต้องมีมาตรการรับรองความปลอดภัย
міжнародній спільноті. А якщо так,
ของระเบียงการส่งออกธัญพืชในระยะยาว
Айріс-Т. Поінформував про досягнуті німецькою системою.
Цими днями рух суден з українською агропродукцією продовжився, передусім завдяки принциповості партнерів, саме ООН і Туреччини, які не сприймають російські намагання знищити зернову угоду. Але потрібен надійний і довгостроковий захист зерновому коридору. Росія має чітко знати, що отримає жорстку відповідь світу на будь-які кроки, які зривають наш продовольчий експорт. Це питання буквально про життя для десятків мільйонів людей.
เป็นอีกครั้งที่ได้เห็นบทบาทการทำงานร่วมกันของสหประชาชาติและตุรกีเพื่อที่จะเดินหน้าข้อตกลงในการส่งออกธัญพืชนี้นะคะหลังจากที่ได้มีบทบาทสำคัญมาแล้วในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาสถานะของยูเครนก็คือผู้ส่งออกธัญพืชรายใหญ่ของโลกฉะนั้นสถานการณ์ที่บริเวณทะเลดำจึงมีความเปราะบางอย่างมากเมื่อการส่งออกธัญพืชจากยูเครนชะงักก็ทำให้ส่งผลกระทบต่อทั้งโลกนะคะทำให้เกิดปัญหาวิกฤตด้านอาหารตามมาด้วย ขณะที่สถานการณ์ในยูเครนในช่วงเวลานี้กำลังเผชิญกับความยากลำบากเรื่องโครงสร้างพลังงานที่ถูกโจมตีอย่างหนักไปเมื่อ2วันที่ผ่านมาค่ะ เหตุโจมตีด้วยขีปนาวุธใส่กรุงเคียฟเมื่อ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นการพุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพลเรือนค่ะ ในวันนี้นายกรัฐมนตรียูเครนระบุว่ามีเป้าหมาย 18 เป้าหมายที่ถูกโจมตีโดยส่วนใหญ่ก็คือโครงสร้างพลังงาน ที่โจมตีเข้าใส่พื้นที่ 10 แคว้นของยูเครน ขณะนี้กำลังส่งผลให้ยูเครนเผชิญปัญหาขาดแคลนน้ำประปาในหลายพื้นที่และขาดแคลนไฟฟ้าด้วยค่ะ มีความเป็นห่วงอย่างมากต่อฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง ประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนระบุว่าการให้ความช่วยเหลือนานาชาติสำคัญอย่างมากต่อการเอาชนะการโจมตีโครงสร้างพลังงานของยูเครน มีรายงานว่าระบบพลังงานของยูเครนถูกทำลายไป 30% และเซเลนสกี้ระบุว่ารัสเซียพยายามทำทุกอย่างเพื่อทำลายชีวิตปกติของคนยูเครน ผู้นำยูเครนได้เรียกร้องต่อพันธมิตรชาติตะวันตกโดยเฉพาะในการพูดคุยกับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงแห่งฝรั่งเศส อีกด้านหนึ่งนะคะยูเครนก็เตรียมที่จะกระจายจุดให้ความร้อน 1,000 จุดทั่วกรุงเคียฟเพื่อบรรเทาความหนาวค่ะเป็นจุดที่เตรียมให้บริการประชาชนเพื่อให้ความอบอุ่นทั้งเครื่องดื่มร้อนอย่างชากาแฟ และให้มีจุดชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ และความช่วยเหลือที่จำเป็น
Меры.
โดยจะแปลงจุด
А если и далее будут отключать не только свет, но и отопление?
เหล่านี้ ให้มีอยู่ใน โรงเรียนระดับชั้นอนุบาลและโรงเรียนประถมที่กรุงเคียฟด้วยค่ะ